สวัสดีจ้า เหมือนเดิมจ้า วันนี้ทอดลูกชิ้นนะคะ จะมาทอดลูกชิ้นกินกันจ้า วันนี้วันว่างๆ วันหยุด ได้ลูกชิ้นมาจาก ซื้อมาจากนู่นตลาดสดนะคะ นึกอยากกินก็เลยซื้อมาทอดกินเองค่ะ ก่อนตั้งน้ำมันให้กระทะเดือดให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ รอก่อน รอต่อไป รอต่อไป หลังจากที่น้ำมันร้อน ก็เอาลูกชิ้นลงไปทอดค่ะ ลูกชิ้นฮอทดอก ฮอทดอก ฮอทดอกแดง ทอดให้มันฟูๆเลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มฟูแล้ว ว้าว เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ ทอดเป็นกับแกล้ม กินเล่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบ เริ่มแล้วค่ะ โอ้ เริ่มฟูแล้วค่ะ ตอนอยู่กับน้ำมันเนี่ยมันฟูดีจัง น่าอร่อย กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ได้ที่แล้วค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย ใครสนใจมากินด้วยกันได้นะคะ ว้าว ฟูมากเลย เอาละจ้า เอาแค่นี้ละจ้ะ จากนั้นก็ตักใส่จานจ้า